กองละครเรื่องลิขิตรักของผู้จัดพี่แอนทองประสมค่ะ อย่างที่บอกกันไว้ว่าห้ามพลาดเลย เพราะว่าหลังจากที่ถ่ายทำกันไปสักพักหนึ่งนะคะ กองละครเรื่องนี้ก็เปิดให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นฉากสำคัญด้วยนะคะ เป็นฉากบู๊ค่ะ ของพระนางก็คือณเดชน์กับญาญ่านะคะ เห็นว่าญาญ่าเนี่ยได้จับปืนแสดงละครเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ไปถ่ายทำกันถึงจังหวัดระยองเลย ไปติดตามชมเบื้องหลังกันค่ะ
ถึงแม้จะเคยเข้าฉากบู๊ถือปืนมาบ้างแล้ว แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกสำหรับนางเอกญาญ่าอุรัสยา ที่ต้องมายิงปืนเข้าฉากจริงๆ ในละครเรื่องลิขิตรัก กับฉากที่เจ้าหญิงอาริสถูกคนร้ายไล่ล่า แต่โชคดีที่ดวินหรือณเดชน์มาช่วยไว้ทัน งานนี้ทั้งคู่ต้องสู้ตายช่วยกันยิงปืนต้านผู้ร้าย ถึงจะเป็นซีนสั้นๆ แต่พี่แอล อำไพพรผู้กำกับก็ใช้เวลาในการถ่ายทำและ brief นักแสดงนานพอสมควร เพราะนอกจากจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่มาเจอกันในเรื่องแล้ว พระเอกยังต้องแปลกใจในความเก่งกาจของนางเอกอีกด้วย ส่วนเบื้องหลังฉากนี้ต้องบอกว่าแม้ญาญ่าจะตื่นเต้นกับการยิงปืนขนาดไหน แต่ก็ยังอุ่นใจได้ เพราะมีพี่เลี้ยงฝีมือดีอย่างพี่ณเดชน์คอยให้คำแนะนำคิวบูและการถือปืน หลังจากถ่ายทำเสร็จทั้งคู่ก็ไม่พลาดดูฝีมือตัวเองผ่านจอมอนิเตอร์ค่ะ
เท่นึกว่า Tomb Raider
เอ้ยก็พี่ป่ายไหม
ไม่เป็นไร
เป็นไรนิดเดียว เป็นครั้งแรกที่ยิงปืน
บูแบบ
มือสั่นงึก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 ข้างในนี่แบบหัวใจจะทะลุออกจากหน้าอกแล้วค่ะ คือหนูว่ามันแค่แบบ moment นั้นที่แบบต้องตอนที่ต้องเหนียวปืนนะคะมันไม่รู้ว่าจะต้องแบบว่า expect อะไรนะคะก็เหมือนแบบกลัวว่าเสียงจะดังแล้วตาแล้วก็จะกระพริบหรือไม่ก็แบบหน้าหยีอย่างนี้เป็น
ตื่นเต้น
slow ด้วยค่ะ
จริงๆไม่เคยเล่นบู๊แบบยิงปืนกับน้องมานะ <laughs> ก็ถือดีครับตื่นเต้นดีเพราะว่ามันแล้วภาพก็สวยด้วยนะก็
ภาพสวย
ทีมงานก็พยายามทำออกมาให้มันดูเท่ให้ดูแบบ
เก่ง
ดีเกินกว่าที่นักแสดงจะทำได้อะไรเงี้ยให้ดูเราดูเก่งเกินไปเลยอะไรเงี้ยก็ดีครับดีใจ มันเป็น sequence ที่ใช้โลหลายโลมากนะครับผม
ก็เราวิ่ง
ตั้งแต่ฝั่งตะวันออกเนี่ยมาฝั่งตะวันตกนะฮะ
ทุกครั้งที่เราวิ่งผ่านป่า เราจะทะลุ
ใช่ใช่
มาอีกที่หนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นี
ม
มีนครนายก
สัตหีบมาแล้วนครนายกแล้วก็มาที่นี่
สระบุรีมีที่นี่ค่ะ ก็ขอฝากฉากแอคชั่น เพราะว่าเรามีอะไรที่มันแบบนี้แบบว่าเรื่อยๆ แล้วเรื่องมันดำเนินเร็วมากค่ะ แล้วมันมันมาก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 จริง
เราเป็นแค่2ตัวละครนะฮะจาก
ๆใช่ค่ะ
ตัวละครทั้งหมดจริงๆแล้วทุกคน มีเรื่องราวที่น่าสนใจแตกต่างกันไปอย่าง
ครบรสค่ะ
เด่นอย่างดีเลยครับผมครับ Crown Princess
ติดตามความรักต่างชนชั้นระหว่างเจ้าหญิงอันสูงส่งกับผู้ชายธรรมดา และการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะได้ครองบัลลังก์ได้ในละครลิขิตรัก เสียนันท์ชลำเจียกรายงาน
ญาญ่าดูแข็งแรงมากนะคะ คือพี่ดูเฉพาะญาญ่าแต่เห็นมาร์คเนี่ยดูเฉพาะณเดชน์
ไม่ครับ ก็ดูว่าอยากหุ่นดีแบบเขาปีหน้าให้ได้
อ๋ออยากจะบอกว่าเดี๋ยวณเดชน์จะมาสวัสดีปีใหม่หลังจาก
อ๋อนี่ไง มีแรงบันดาลใจแล้ว
ครับ
จบรายการของเรานะคะมาร์คก็ไปถามเคล็ดลับ
เดี๋ยวผมไปรับ เดี๋ยวไปถามเฮียนะเห็นเขาปีนเขาตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
ค่ะ